จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลวัชพืชหรือทำหญ้าเนี่ย ปีที่ผ่านมาเราอะทำไปแล้วหนึ่งรอบนะปลูกไปหนึ่งปีทำแล้วหนึ่งรอบจริงๆถ้าจะให้สวยบางคนบอกสองบางคนบอกสามแต่เราอะทำไม่ทันปล่อยเลยครับแล้วเราก็เพิ่งมาเริ่มทำใช่ไหม เพิ่งอันนี้ปีที่หนึ่งนะเอ๊ะปีที่หนึ่งครบไปแล้วนะเพิ่งมาเริ่มทำรอบแรก และต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีทีนี้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา อยู่ที่สวนไผ่ซางหม่นระยะชิด ที่นครนายกครับแปลงนี้อายุหนึ่งปีเต็มพอดีเราปลูกประมาณช่วงนี้ดูนะครับนี่หนึ่งปีเต็มแล้วเราปลูกชิดมากบางอันก็แหว่งนะ แหว่งอันนี้อีกทีนึงนะไม่รู้เคยบอกไปยังระหว่างกอห้าสิบเซนครับ ปลูกโคตรของความชิดเลยห้าสิบเซนห้าสิบเซนห้าสิบเซนอันไหนที่มันแหว่งแสดงว่ามันก็ตายไปบ้างนะครับลองไปดูกันหน่อยที่ว่าที่มันมันก็มีโตบ้างไม่โตบ้างเหมือนกันนะเพราะเราเทวดาเลี้ยงนะ อ่ามาดูครับนี่นี่ไล่มาดูเรื่อยๆอันนี้แหว่งใช่ไหมนี่ก็ตายไปบ้างก็มีอันไหนที่เกิดก็มีห้ามาดูอันนี้ครับ โอ้ยนี่นี่ มาดูระยะชิด อันนี้บางคนก็อาจจะสงสัยผมบอกไว้เลยก็ได้ว่าอย่างเงี้ยเราหวังไปขุดต่อหรือว่าเอาไปทำอะไรต่อนะไม่ใช่ปล่อยอย่างนี้เลยนะถ้าปล่อยอย่างนี้เลยก็มันก็อาจจะทำงานยากอะนะครับแต่เราก็หวังว่าเราจะไปทำอะไรต่อเช่นขุดล้อมขายขุดเง่าขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าตอนกิ่งก็ได้นะอันนี้ อ่านี่คือนี่คือซางหมดระยะชิดอันนี้ก็เพิ่งมาทำเรื่องของการบริหารเรื่องการจัดการสวนนะสมมุติสมมุติว่าเรายังไม่ทำอ่ะ เป็นยังไงมาดูหน่อยมาดูด้วยอันนี้เห็นก่อนเห็นก่อนว่านี่ทำสวนแบบสวยแล้วนะเป็นแบบนี้ สวยแล้วเป็นแบบนี้ให้เห็นหน่อย เห็นยังสวยแล้ว สวยแล้วก็คือยังไม่สวยหรือเปล่า ยังไม่สวยหรือเปล่า
ยังไม่สวยหรือเปล่า
สวยแล้วก็ยังไม่ค่อย
สวยกว่าเดิมนิดหน่อย
อ่าก็ดีกว่าเดิมนิดหน่อยเนาะ นี่คือสวยแล้ว นี่สวยแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยการดูแลวัชพืชหรือทำหญ้าเนี่ย ปีที่ผ่านมาเราอะทำไปแล้วหนึ่งรอบนะปลูกไปหนึ่งปีทำแล้วหนึ่งรอบจริงๆถ้าจะให้สวยบางคนบอกสองบางคนบอกสามแต่เราอะทำไม่ทันปล่อยเลยครับแล้วเราก็เพิ่งมาเริ่มทำใช่ไหม เพิ่งอันนี้ปีที่หนึ่งนะเอ๊ะปีที่หนึ่งครบไปแล้วนะเพิ่งมาเริ่มทำรอบแรก และต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีทีนี้ไม่ทำดูที่ ไม่ทำเนี่ยมันเป็นไงมันหนักหาสาหัสไหมหนักหนาสาหัสไหมดูนี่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 คุณมาดู แปลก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  นี่ดูอะไรเนี่ย นี่ นี่นี่อะไรรู้ไหมเนี่ย รังนก ข้างในมีนกหรือเปล่าไม่รู้มีมีลูกมันหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็ยังไม่รู้ เห็นไหมสภาพสวนที่ เนี่ยดูดิ โอ้โหบางอันก็เท่าไหร่เนี่ย สี่ห้าหกเนี่ยเนี่ยชิดเลยนี่แม่มันนี่แม่มันอันนี้ปลูกจากอะไรเออเดี๋ยวบอกชัดๆหน่อย ปลูกจากอะไรเนี่ยปลูกจากกิ่งครับกิ่งตอนนะเนี่ยไม่ใช่เง่านะกิ่งตอนที่มันเราเองเราก็กะว่านี่นี่เห็นไหม นี่กิ่งมันนี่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 คือกิ่งมัน นี่ต้นที่หนึ่งนี่แม่มันตายแล้วยังไม่ได้แต่ง นี่ต้นที่หนึ่งนี่ต้นที่สองครับ หนึ่งปีผ่านมาก็ได้ประมาณสี่เนาะสี่มั่งห้ามั่งสี่เนี่ยส่วนใหญ่ดูการไล่การโตนะเริ่มต้นแม่อันนี้เรายังไม่ได้แต่งนะแล้วมันก็จะมาแบบนี้หนึ่งสองสามสี่สามลำเนี่ยแลดูผมมองว่าต้องตัดทิ้งหมด ถ้าห้านี่คือเราปลูกจากอันนี้นะ แล้วมันก็จะมีหน่อมาหนึ่งสองสามเล็กๆอย่างเงี้ยผมมองว่าต้องทิ้งครับ นี่แสดงว่าถ้าเกิดเราจะแต่งจริงหนึ่งปีผ่านไปได้สองลำเพราะอันเนี้ยมันเล็กเกินเราใช้ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดบางคนคิดต่อยอดว่าจะไปทำพันธุ์ได้ไหมเอาไปทำพวกค้างถั่วแทนไผ่ลวกอะไรก็อาจจะได้บ้างแต่มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะนี่ประมาณนี้ผมถึงจะเอาไว้เนี่ยประมาณสักสองนิ้วก็คือประมาณด้ามจอบดีกว่าจะว่าสองนิ้วเลย เดี๋ยวปีนี้มันคงจะผ่านหนึ่งปีไปแล้วเนี่ย แสดงว่าไงรู้ไหมอ่าเนี่ยเราเราเราคิดไว้แล้วเราไปเห็นแปลงอื่นเนี่ย เขาบอกว่ามาตรฐานถ้าเกิดดูแลดีนะห้าของเรานี่ดูแลไม่ดีก็คือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างก็สองไง แต่สองนี่ผมนับที่ความโตนะความโตนะความโตที่ประมาณด้ามจอบขึ้นไปนะถึงจะนับนะ เห็นไหมครับนี่อ่าดูดิครับนี่ อันนี้ก็ประมาณสามเห็นไหม สามสี่อะไรก็ว่าไปอันนี้ก็มีเอามาดูหน่อเห็นไหมนี่หน่อหน่อหน่อแต่ละอันแต่ละอัน นี่ดูการทำกิจกรรมในแต่ละวันของเรา แต่ในแปลงนี้ดีอย่างมีรั้วรอบขอบชิดเห็นไหมครับ เจ้าของที่เนี่ยเขาละเอียดดีแล้วเราเองเราก็ชอบใจคืออะไรไหมเขาลงทุนทั้งหมดเลยมีรั้วลวดน้ำมีพื้นที่ให้เรารู้เลยว่าอันนี้เป็นของเราที่จะทำงานอ่ะไม่งั้นเราก็ไม่รู้ว่าอาณาเขตตรงไหนนะนี่ตรงนี้ครับ ลองดูอ่าดูเนาะ ให้เห็นแล้วครับหน่อเป็นยังไงอะไรยังไง นะ เอาละครับนี่ก็คือในกิจกรรมในแต่ละแต่ละวันแต่ละวันมันเป็นยังไงตรงนี้ในในสวนไผ่ซางหม่นระยะชิดที่แปลงนครนายกครับอายุหนึ่งปีครับ อันนี้ก็อยากจะตอกย้ำกับท่านที่ไม่มีเวลาทำสวนแบบเทวดาเลี้ยงก็ถามว่าได้ไหมได้ครับทำได้ก็ทำแบบเรานี่แหละแต่ได้ผลดีไหมไม่ดีครับได้เท่าไหร่สองสามต่อปีครับ นี่ สองเองนี่แม่มันแม่มันนี่แม่มันนะจริงนะนี่แม่มันนี่ต้องทิ้งนี่ต้องทิ้ง อันนี้ก็พอนี่ผมว่าดีไม่ดีอาจจะต้องทิ้งด้วยเพราะมันยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะก็อาจจะเป็นหน่อต่อไปนะครับก็ทำได้เหมือนกันครับมีหน่อมีอะไรมันเติบโตเองพอหลังจากหนึ่งปีผ่านไปนะมันก็จะเติบโตเองแล้วเราก็ ถ้ามีกิจกรรมพวกขายลำขายหนออะไรก็ว่ากันไปเนาะอ้าวหน่อไผ่ซางหม่นนะมันก็อาจจะมีรูปร่างเนี่ยนะครับลายลายอะไรเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องปกตินะบางคนจะมองไม่เห็นว่าเฮ้ยคือเขามองเห็นว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นของมีมูลค่าไหมมันลายอย่างนี้นะมันก็ที่เปลือกมันนะครับนี่แบบนี้แบบที่หนึ่งอ้าวดูเปาะนี่ทั่วทั่วไปครับแบบนี้ อ่ะนี่ก็ทั่วไปสีมันจะแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีลายลายนะ คุณอาจจะถ้ามันลายที่ลำสิน่าสนใจกว่านะครับเอาละ ครับสำหรับท่านที่อยากจะรู้ว่าถ้าเราจะปลูกริมแดนนะครับหรือว่าเป็นเป็นแนวอาณาเขตของสวนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งว่าถ้าปลูกไปหนึ่งปีนะแล้วปลูกระยะนี้คือระยะชิดห้าสิบเซนมันจะโตประมาณนี้ครับ คุณมาดูเลยครับอันนี้อันนี้ก็ แหมมันแหมถ้าแต่งออกก็เสียดายนะเนี่ยลองดูครับนี่ประมาณนี้ครับก็ได้ประมาณสี่ห้าลำแล้วลำก็ประมาณด้ำจอบขึ้น นะก็จะได้รู้นะครับว่าถ้าปลูกชิดๆห้าสิบเซนเป็นแบบนี้คุณจะไปขยายให้เป็นหนึ่งเมตรหรือว่าสองเมตรอะไรก็แล้วแต่นะแต่ลำก็สวยอย่างนี้ครับ นะบางคนเขามีบางคนเขาจะทำกิจกรรมคืออะไรรู้ไหมเป็นที่จอดรถเป็นที่บังแดดสำหรับบางคนมีเขาเรียกว่ามีสวนอาหารมี ตลาดอย่างเงี้ย ตลาดนะเป็นตลาดนัดจะเป็นอะไรนะจะปลูกเป็นแนวก็ก็อาจจะใช้วิธีนี้ให้ให้ดูครับว่ามันจะชิดแล้วมันจะได้รูปร่างหน้าตาของลำประมาณไหน อ่าโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก ขอบพระคุณในการติดตามจากทุกๆท่านครับขอบพระคุณนะครับ